ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก็หลายคนนะครับที่ นะครับต่างคนนะครับ ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะนะครับอยากได้ข้อมูลนะครับผมในส่วนของตัวเลข เด่นใช่ไหมครับ มี FC นะครับขอมาบอกว่า อยากได้ในส่วนของตัวเลขนะครับ เด่น 10 หน่วยนะครับ2ตัวมาตัว Apple วันนี้ผมจะมานะครับจัดให้ตามคำขอได้เลยนะครับ และก็ เป็นตัวเด่นที่ต้องบอกได้เลยว่า 14 งวดติดนะครับ เด่น 14 งวดติดนี้นะครับ ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับ1ข้อมูลที่นะครับจะเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับ ให้กับสมาชิก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเราได้เด่นไป1ตัวหรือ2ตัวเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะนำตัวเลขตัวเด่นตัวนี้นะครับ ไปจับกับของอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับ สำหรับวิธีคิดวิธีเด่นเนี่ยเลขเด่นมายังไงแอดเปิลถึงได้แม่นขนาดนั้น จริงๆแล้วทุกคนสามารถทำได้ จริงๆแล้วทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้นะครับ เพียงแค่เราไม่มีอคติกับบุคคลที่เก่งกว่าเราเท่านั้นเองนะครับ ส่วนนะครับแนวคิดหลักคิดนะครับของการคำนวณเนี่ยแน่นอนนะครับ ให้ทุกคนนะครับลองใช้ตามดูแอดเปิลนะครับแสน นะครับแสนบวก พัน นะครับแล้วก็บวกร้อยบวก10นะครับจากนั้นให้ทุกคนนะครับใช้บวกค่าคงที่ อย่างเช่นนะครับ8บวก2เป็น10นะครับ10บวก6เป็น16 16บวก5เท่ากับ21ให้ทุกคนใส่เลข1นี่คือเด่นตัวแรก และถัดมานะครับให้บวกเพิ่มไปที่2แต้มอย่างที่แอปเปิลบอกเพราะทุกคนนะครับ คือการบวกเพิ่มใหญ่เกิน1ถึง2ถึง3แต้ม ก็ต้องลองดูนะครับ1ตัวนี้นะครับให้เพิ่มไป2ก็จะเป็นเลข3นะครับเอาละทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้1กับ3แล้วนะครับในงวดถัดมาตัวเลขของเราออกเลยครับ ออก411นั่นก็หมายความว่านะครับตัวเลข1ของเรานะครับเห็นไหมครับ เข้าที่ตำแหน่งของหลัก10หน่วยเป็นงวดที่1ในงวดที่2ทุกคนสามารถทำได้นะครับ ไปทำดูได้เลยนะครับผมพร้อมสูตรอยู่ตรงนี้นี่เอง9บวก10นะครับ9บวก10เป็น19บวก2เป็น11เห็นไหมครับเราได้ตัวเด่นที่9กับ1หลังจากที่ได้411นะครับกับ92แล้วนะครับตัวเลขในงวดถัดมาออกอะไรครับ ออก4 17นะครับเราเข้าเป็นงวดที่2ถัดมานะครับในงวดที่3ของเรานะครับ3 5 15นะครับใส่เลข5บวก2ไปเป็น7ตัวเด่นของเราคือเลข5กับเลข7นะครับ งวดถัดมานะครับออกอะไรครับออก6 5 2และ55มาแล้วครับล่างเริ่มมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเข้ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นงวดที่3สำหรับงวดที่4งวดที่4ของเรานะครับผมนะ1บวก1นะครับ งวดที่4ของเราหลังจากที่ออก6 5 2แล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็จะได้เป็น4บวก7เป็น11ก็คือเลข1 1บวก1นะครับ1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7 7บวก2เป็น9ตัวเด่นของเรานะครับผมได้เลข7กับเลข9นะครับได้เลข7กับเลข9หลังจากที่ออก6 5 2ออกอะไรครับ8 7 3กับ73เห็นไหมครับ เราก็ได้ส่วนของตัวเลขเนี่ยคือเลข7หลัก10บนล่างเลยเป็นงวดที่4นะครับ เอาละทีนี้ในส่วนของงวดที่5นะครับ3 5 15นะครับ5บวก2เป็น7ได้ตัวเด่นที่5กับ7นะครับ ออกอะไรครับออก9 0 7กับ99นะครับเราได้ตัวไหนครับได้เลข7ถัดมานะครับผม7บวก9 16 16บวก5นะครับ16บวก5 21นะครับใส่เลข1ครับ1บวก2เป็น3นะครับในงวดถัดมาออก906กับ71ล่างครับมานะครับยังไม่หลุดนะครับ ถัดมานะครับผมหลังจากที่ออกนะครับ906กับ71ในงวดถัดมาเราจะใช้สูตรเหมือนเดิมนะครับ9บวก3เป็น12 12บวก5เป็น17 7บวก2เป็น9นะครับในงวดถัดมาออกอะไรครับออก0 1 9เห็นไหมครับเข้าเลข9หน่วยเป็น นะครับงวดที่เท่าไหร่แล้วนะครับโอ้โหยาวเลยครับ1บวก1เป็น2 2บวก5นะครับผมเป็น7อีกแล้ว7บวก2ก็เป็น9เห็นไหมครับออกอะไรครับจาก019แล้วนะครับออก903กับ99นะครับ และ 99 นะครับมาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้ว เห็นไหมครับ คือทำไมถึงทำยาวขนาดนี้เพราะผมจะได้มั่นใจว่าสูตรนี้เนี่ยมันเข้าให้ FC จริงๆและครับผมก็อยากจะนำสูตรนี้นะครับมาแบ่งปันให้กับพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ9บวก3เป็น12 12บวก5เป็น17 7บวก2เป็น9โอ้โหสวยงามมากนะครับผม7กับ9นี่มา3งวดติดแล้วมันจะติดหรือไม่นะครับกับสูตรงวดนี้ ออก2 7 2กับ09ไม่พลาดครับ ผมยังไม่พลาดนะครับให้กับ FC เลย เห็นไหมครับ ผมยังไม่พลาดเลยนะครับก็เท่าที่ไล่ดูนี่ก็2 4นะครับ6 8 9งวด9งวดนี้ก็ร่วมกี่เดือนแล้วครับถ้ามันเข้ามาเห็นไหมครับ9บวก6เป็น15 15บวก5เท่ากับ20ใส่0เพิ่ม2นะครับเราก็จะได้ที่ตัวเด่นที่0กับ2จาก2 7 2ออกอะไรครับออก8 7 2และ ตัวไหนครับ30โอ้โห เห็นไหมครับ มาตัวไหนครับมาบน มาล่าง และอยู่ในตำแหน่งไหนครับ10หน่วยเท่านั้น นะครับ5บวก5เป็น10 10บวก6นะครับผมเป็น16ใส่เลข6ครับ6บวก2เป็น8เอาล่ะหลังจากที่ได้872นะครับงวดถัดมาออกอะไรครับ605เอาแล้วนะครับบนอีกแล้วนะครับ และของตัวล่างคืออะไร16เอาอีกแล้วนะครับ ก็ยังติดมาที่บนล่างอีกเหมือนเดิม นะครับ และงวดถัดมานะครับ งวดถัดมา6บวก1เป็น7 7บวก5เป็น12ใส่เลข2ครับ2บวก2เป็น4นะครับเอาแล้วนะครับ ออกอะไรครับออก530ไว้หลุดนะครับและก็62ยังไม่หลุดนะครับ ถือว่ายังไม่หลุดนะครับได้ นี่เลย นะครับ62นะครับจาก62นะครับไปลุ้นพร้อมๆกัน นะครับ0บวก8ได้8 8บวก5เป็น13และ3บวก2เป็น5ทุกคนครับ หลังจากที่เราเนี่ยนะครับได้62นะครับในงวดนั้นตัวเลขออก530เนาะกับ62นะครับทีนี้ออกอะไรครับออก453กับ11นะครับ 4 5 3 และ 1 1 โอ้โหผมต้องบอกเลยว่าตัวเด่น2ตัวมาตัวนะครับทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะครับและทุกคนสามารถที่จะเอาไปทำได้เลยนะครับ แล้วผมจะไล่ให้ดูว่าตัวเลขเนี่ย2ตัวมาตัวทั้งหมด14งวดติดเนี่ย เข้าจริงๆและสามารถที่จะทำได้เอง ไปดูงวดล่าสุดของเรานะครับผม9บวก2 11 11บวก5เป็น16 6บวก2เป็น8เอาแล้วนะครับฉะนั้นนะครับ แอดเปิลคำนวณให้ทุกคนได้ที่เลข6กับเลข8และในงวดล่าสุดของเรานะครับ ออกอะไรครับออก7 8 2กับชุดล่างคืออะไรครับชุดล่างของเราก็คือเลข6 7ทุกคนยังไม่พลาด สูตรนี้ยังไม่หลุด ฉะนั้นขอมาแอดเปิลก็จัดให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเปิลฉะนั้นเราไปดูพร้อมกันว่าในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับในงวดของประจำวันที่ นะครับเราจะมาสู้สัญจรด้วยเลขสูตรนี้นะครับงวดประจำวันที่1กันยายนนี้นะครับ66นะครับ7ไม่ใช่นะครับผม417ใช่ไหมครับ ตัวเลขนะครับ471 4 7 1 7 8 2นะครับและเลข2ตัวล่างของเราก็คือเลข6 7ไปพร้อมกันเลยนะครับ4บวก1นะครับเป็น5นะครับ5บวก5เป็น10 10นะครับบวก5คงที่ เอาแล้วนะครับฉะนั้นนะครับก็5บวก5เป็น10 10บวก5นะครับผมเป็น15 10ฉะนั้นนะครับให้เรานะครับผมใส่ในส่วนของตัวเลขเนี่ย นะครับก็คือเลข5นะครับ1กันยายน สู้สัญจรนะครับเราได้แน่นอนนะครับผมนะ คือเลข5บวก2เข้าไปก็เป็นเลข7นะครับฉะนั้นในงวดประจำวันที่1กันยายน 2566 เลขที่จะต้องมีติดตัวทุกคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะทุกกรณีไหนก็ช่างได้ตัวไหนมาก็ให้สามารถที่จะจับเลข5กับ7เอาไว้นะครับอย่าลืมนะครับ <coughs> ฉะนั้นเนี่ย วิธีไล่ว่า 5 กับ 7 จะอยู่ในตำแหน่งของไหนมากที่สุด ให้ไล่ดูได้เลยนะครับ ย้อนไปดูว่าบนกับล่างนี้นะครับ เราใช้ตัวเลข 2 ตัวเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของเลขอะไร ของเลขบนหรือเลขล่างมากที่สุดนี่แหละครับจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดเปิลได้เลยนะครับ ผมแนวทางที่ผมให้พร้อมสูตรหากไปทำดูได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมไปแล้วนะครับ ส่วนใครที่รอตัวเดียวปักหลักเดี๋ยวเจอกันแน่นอนในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เอา 5 กับ 7 ไปคู่ได้เลย สวัสดีครับ